ดูนะดูพวงนี้ ออกจากลำต้นเลย 1 2 3 4 5 6 ก็ยังเหลือรอดครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปอัปเดตลิ้นจี่นพ1ที่สวนผมเองครับ นะหลังจากที่ อัปเดตล่าสุด 2 สัปดาห์ก่อนที่ลมพายุเข้าแล้วก็ ทำให้ลิ้นจี่ผมโค่นไป1ต้นครับ ไปชมกันเลย นะอันนี้กิ่งที่อยู่ต่ำใกล้พื้นมากนะอันนี้ผลก็เยอะครับถือว่าผ่านฝนผ่านลมมา แต่ว่าก็ยังผลยังติดเยอะครับยังไม่ร่วงนะอันนี้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับถือว่าดกใช้ได้เลย เพราะช่วง2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลมพายุเข้าหนักมากนะถึงขั้นที่ ต้นลิ้นจี่ผมโค่นไป1ต้นก็รู้สึกเสียดายครับแต่ไม่เป็นไรครับก็ยังเหลืออีกหลายต้นนะผมปลูกไว้เกือบ10ต้นทั้งที่สวนและที่บ้าน เห็นสภาพแบบนี้ นะ เห็นสภาพแบบนี้ก็ถือว่าโอเคครับดกพอสมควร แบบนี้น่าจะไม่ร่วงแล้วล่ะครับ เนาะ สำหรับต้นนี้เป็นต้นใหญ่ที่ติดผล เป็นปีแรกครับนะ ปีที่แล้วก็ไม่ติดนะปีที่ผ่านๆมาก็ไม่ติด ส่วนปีนี้ก็ ใส่ปุ๋ยบำรุงกันดีก็เลยทำให้ ต้นนี้ติดผลครับ ติดผลแล้วก็ปีนี้มันสภาพอากาศค่อนข้างดีครับ ทำให้ลิ้นจี่ติดผลเยอะ สภาพอากาศเป็นใจครับ กำลังโตครับ นี่ขนาดผลยังไม่ถึงนิ้วโป้งครับ อันนี้ต้นนี้เป็นรุ่นที่2ครับที่ติดผลที่สวนนะเดี๋ยวจะมีรุ่นที่1ต้นที่1ที่มันติดผลก่อนหน้านี้ ก็ดกเหมือนกันสภาพผลตอนนี้โตแล้วครับ วันนี้ผมว่าจะฉีดแคลเซียมโบรอนครับ แต่เผอิญผมลืมเอามาครับนะลืมเอามาจากที่ทำงาน ก็ไม่เป็นไรครับไม่ฉีดก็ไม่เป็นไร ก็คงปล่อยตามสภาพครับ นี่ดูนะดกมาก ดกมากเลย ต้นนี้หลังจากดอกบานมายังไม่ถึง2เดือนครับจะเห็นนะว่าผลเขาขนาดนี้ยังไม่ถึง2เดือนเพราะดอกเขาบาน บานแล้วก็ติดผลเล็ก ช่วงประมาณ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับที่เขาติดดอกนะ นี่ครับดกมากติดดอกช่วงดอกบานช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ครับขนาดผลก็ประมาณนี้ ถือว่าดกครับเนี่ยดูนะ ดกมากเลย มีร่วงไหมก็มีร่วงก็ไม่เป็นไรครับ คือเมื่อคืนเนี่ยฝนตกเมื่อเช้าก็ตกครับ ตกแต่ว่าไม่หนักไม่มีลมก็โอเค ก็ ยังดีครับ เดี๋ยวถ้ามีลมมาก็จะทำให้ผลเขาร่วงอีก เดี๋ยวไปดู ต้นอีกต้นหนึ่งที่มันติดผลเป็นรุ่นแรกครับ อันนี้ผลโตแล้วนะ นี่ ผลถือว่าโตแล้ว เท่านิ้วโป้งแล้ว นะครับเนี่ยเท่านิ้วโป้งแล้วต้นนี้เป็นรุ่นแรกครับที่สวนเนี่ยติดก่อนเพื่อนเลย มันก็จะมีแตกบ้างนะครับเนี่ยเห็นไหม มันมีผลแตกน่าจะเกี่ยวกับพวกแมลงนี่ครับนี่เห็นไหม น่าจะเป็นเกี่ยวกับแมลงเนี่ยที่ เห็นสีดำเนี่ยครับ ก็มีแตกนะ ขนาดผลยังไม่โตก็เริ่มแตกแล้ว สิ่งที่จะช่วยในเรื่องของผลแตก นะครับมันก็มีอยู่ว่าเรื่องของหนึ่งคือการให้น้ำเราต้องให้น้ำสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่านานๆให้ทีพอนานๆให้ทีปุ๊บ มันก็จะ ทำให้ลิ้นจี่เขาเราเนี่ยผลมันกำลังขยายแล้วมันดูดน้ำเข้าไปเยอะ พอผลขยายปุ๊บมันก็จะแตกครับ ฉะนั้นการให้น้ำต้องให้สม่ำเสมอครับต้อง3วันก็3วัน2วันก็2วันให้ครั้งอย่างเงี้ยครับ จะให้ 10-20 นาทีก็ต้องให้ เท่าๆกันเสมอครับจะให้มากให้น้อยมันมีผลเสียต่อ ผลลิ้นจี่ของเรานี่ มันก็เริ่มมีแตกนะครับ แล้วก็เหมือนเริ่มเนี่ยอย่างเงี้ยมีศัตรูพืช คือที่สวนผมเนี่ยผมไม่เน้นฉีดยาฆ่าแมลงครับ ก็ เราปลูกกินเองครับไม่ได้ปลูกเพื่อขายเพื่อจำหน่าย อันร่วงก็ร่วงไปไม่เป็นไร แคลเซียมโบรอนช่วยได้ในส่วนเรื่องของการขยายผลครับช่วงนี้ก็ยังฉีดได้อยู่ ฉีดเลยครับแคลเซียมโบรอนนะประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ครั้ง ช่วงก่อนที่จะเก็บผลเนี่ยครับช่วงนี้ก็ฉีดได้อยู่ ส่วนผมเนี่ยพอดีผมไม่ได้เอามาจากที่ทำงานครับ ก็เลยไม่ได้ฉีดนะวันนี้กะว่าจะฉีดนะเพื่อช่วยในการขยายผลขั้วเหนียวเพราะช่วงนี้ ทั้งฝนทั้งพายุนะ จะเข้าเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ผลร่วงครับ นี่ ผลก็โตพอสมควร นี่นะครับ ความดกก็ กลางๆครับไม่ได้ดกเท่าไหร่เพราะว่ามันร่วงจากลมพายุไปเยอะ ก็ยังเหลือไว้ให้ชิมอยู่ ปีนี้ครับ มีหลายต้นครับไม่ต้องห่วงที่มันติดผลที่สวนผมเนี่ยมีเหลืออยู่ 2-3 ที่บ้านอีก ที่บ้านอีก2ต้นก็ดกเหมือนกัน นะครับ ย้ำนะครับสำหรับช่วงนี้ เรื่องการให้น้ำสำคัญมากนะการให้น้ำควรให้สม่ำเสมอ แล้วก็เรื่องการให้ปุ๋ยก็ถ้าไม่มีปุ๋ย เรื่องของปุ๋ยสูตรใส่สูตรเสมอได้ครับนะช่วงนี้มันก็เริ่มผลจะโตเขากำลังมีเนื้อมันก็ต้องในเรื่องของความหวานครับแล้วก็ให้ตัวท้ายเยอะๆถ้าจะให้นะให้ตัวท้ายเยอะๆ แล้วก็ฉีดแคลเซียมโบรอนไปด้วยเพื่อไม่ให้ผลร่วงแล้วก็เพิ่ม แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขยายผลครับ นะสำหรับ คนที่ปลูกกินธรรมดาเหมือนผมเนี่ยก็ ไม่ได้ดูแลอะไร ดีครับไม่ได้ดูแลดีแบบเป็นพิเศษก็แค่ดูแลมีเวลาดูแลเป็นครั้งคราวครับนะเราปลูกกินนะเราไม่ได้ปลูกขายหรือปลูกจำหน่าย ดูนะดูพวงนี้ ออกจากลำต้นเลย1 2 3 4 5 6ก็ยังเหลือรอดครับ อันนี้ก็เริ่มมีแตกนะโดนแมลงกัดไปแล้วครับ คือช่วงเนี้ย มันสำคัญเรื่องของคือมันกำลังมีเนื้อนะครับมีเนื้อข้างในมีเมล็ด แล้วก็มันจะมีหนอนมาเจาะขั้วช่วงนี้ก็เริ่มครับเริ่ม ใช้ยาเนาะใช้ยาพวกกันหนอนกันแมลงได้แล้วนะครับเพราะ อีกประมาณสัก ประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนหน้าครับ เนาะ มันก็จะถึงช่วงที่ต้องเก็บผลผลิตแล้วนะครับช่วงนั้นมันจะฉีดไม่ได้แล้วเพราะถ้าเป็นสารเคมีเดี๋ยวมันจะตกค้างครับแต่ถ้าเป็นอินทรีย์ไม่เป็นไรฉีดได้ ไม่ได้มีปัญหาต่อ ผู้บริโภคหรือคนกินอย่างเรานะครับ ส่วนถ้าเป็นสารเคมีเนี่ย มันจะฉีดช่วงนี้ไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวมันจะตกค้างเนาะมันจะเป็นอันตรายต่อผู้บริโภคก็สำหรับคลิปนี้พาทุกคนมา อัปเดต ลิ้นจี่นพ.1ที่สวนของผมครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ